สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ ISUZU Truck for Sale ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปากธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อคืนมีรถกลับมาจากทางอู่สอสมบัติ หนึ่ง คันนะครับ หนึ่ง พ่วงนะฮะ ก็เป็นรถรุ่นท็อปฮิตของเราเลยนะฮะ FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้า วันนี้จะพาไปชมรีวิวกันครับ ว่าคันนี้สเปคเป็นยังไง แล้วก็ต่อตัวถังมาแบบไหนลักษณะไหนนะครับ เราไปชมกันเลยครับ สำหรับช่อง Isuzu Truck for Sale นะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง Isuzu นะครับ ทุกรุ่นตัวถังทุกแบบนะครับ เริ่มตั้งแต่ สี่ ล้อจัมโบ้ไปเลยนะครับ ไปถึง หก ล้อขนาดเล็ก หก ล้อขนาดกลาง หก ล้อขนาดใหญ่ แล้วก็ไปจนถึง สิบ ล้อเพลาเดียว สิบ ล้อ สองเพลานะครับ รถหัวลากนะครับ ก็สำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ จะได้รับชมกันในสมาร์ทโฟนของทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นรถพ่วงครับนะฮะรถพ่วงการเกษตรนะครับต่อตัวถังมาจากอู่สอสมบัตินะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถพ่วงป้ายแดงสักคันนะครับ ก็แนะนำว่าการที่จะสั่งรถนะครับแล้วได้รับรถใช้เวลาอยู่ราวๆสักสำหรับการต่อตัวถังอย่างเดียวประมาณ สาม เดือนนะครับ บวกลบนะครับ เก้าสิบ วัน อู่ดังๆ ก็อาจจะใช้เวลามากกว่านั้นขึ้นไปอีกหน่อยนึงอย่างนี้นะฮะแล้วก็ยังไม่รวมถึงระยะเวลาที่เราจะต้องอจัดไฟแนนซ์นะครับ ยื่นเอกสารแล้วก็รอการตรวจสอบเครดิตต่างๆ จากไฟแนนซ์ก่อนที่ผลอนุมัติจะมาถึงนะครับ ก็ใช้เวลาบวกเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่ต้องการรถพ่วงนะครับ ก็ต้องมีการเตรียมตัวอย่างน้อยสัก สี่ถึงห้า เดือนนะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้รถเพื่อการเกษตรสำหรับปลายปีนะฮะก็ช่วงที่จะต้องมาดูรถนะครับ มาจองรถมาคุยกับเซลล์ ก็คงจะเป็นช่วงกลางปีนะครับ ถ้าจะออกรถปลายปีนะครับ ต้องใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พามาชมครับด้านหน้านะครับ เป็นรุ่น สิบ ล้อ สองเพลาของเรา FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ การตกแต่งก็อย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับ ยืดย้ำกันชนนะครับ มีตะแกรงป้องกันไฟแตกนะครับ แล้วก็มีเสาธงนะครับ เสาธงสูงนะครับ ติดริบบิ้นปลายเสาธงนะกระจังหน้าโครเมียมเดิมจากโรงงานนะครับ ติดมีดดาบปัดปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนขากระจกชุบนะครับใส่ชุดกระจกเล็ก อันนี้เป็นพวงเล็กๆนะ ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ก็ แล้วแต่ความชอบครับสั่งได้ครับ อยากจะได้แบบ เต็มๆแน่นๆ หรือว่าเอาพอประมาณนะครับ ด้านบนไฟปาตาเน่หกดวงนะครับ บางคันก็จัดเต็มแถบเลย สิบสองถึงสิบสี่ ดวงนะครับ คันนี้ไม่ได้ใส่หมวกหัวเก๋งนะครับ เน้นวิ่งเพื่อการเกษตรนะครับ ก็จะมี ตะกร้าเก็บผ้าใบสแตนเลสด้านบนนะครับ บังฝุ่นใหญ่นะครับ บังฝุ่นใหญ่ สีดำด้านหน้านะยื่นคันนี้ยื่นประมาณสักยี่สิบเซน นะครับ ความกว้างก็ไม่แนะนำให้ยื่นมากนะครับ ขับลำบากแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับเพื่อนร่วมทางได้นะ ดูด้านข้างกันบ้างครับ คันนี้ล้อชุบนะครับ ล้อชุบโครเมียมนะครับ ดุมทำสีน้ำเงินนะครับ รอบๆดุม ชุดบันไดนะครับ ชายประตูแลบสีนะฮะ ซุ้มล้อเลด บันไดข้างแคปนะครับ แล้วก็มี ตัวกันศาสตร์ประตูนะครับ สำหรับสเปคนะครับ ก็เป็นกระบะโลนะครับ หรือกระบะอลูมิเนียมดัมนะครับ คอกเกษตร สเปคของกระบะตัวนี้ก็เป็นเสาหลบหรือเสาในนะครับ คือซ่อนเสาโครงสร้างไว้ด้านในกระบะนะครับ คันนี้นะครับ ตัวแม่สเปคความยาว หกเมตรครึ่งนะครับ หรือหกเมตรห้าสิบเซนติเมตร ความสูงสองเมตรสามสิบเซนติเมตร แล้วก็ความกว้างอยู่ที่กฎหมายกำหนดไม่เกินสองเมตรห้าสิบห้า นะครับ ถังน้ำมันติดรถมาที่สามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะฮะ แล้วก็ทำตัวกาดข้างสแตนเลสนะครับ เป็นแป๊บเลสกลมนะครับ อู่สอสมบัตินี้ก็จะอยู่ที่ ดำเนินสะดวกราชบุรีนะครับ กล่องเก็บของ บังโคลนเลสนะครับล้อหลัง มาดูยางนิดนึงยางติดรถตอนนี้นะครับของสิบล้อสองเพลา FXZ สามร้อยหกสิบแรงม้าก็จะให้ยาง Bridgestone มานะครับ รุ่น Ecopia อาร์ หนึ่งห้าเก้า นะครับ สองเก้าห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับตัวแม่ ก็บังฝุ่นใหญ่สวยงามนะครับ ไฟ แอล อี ดี กรอบไฟสแตนเลสนะครับ แล้วก็มีไฟถอยด้านบนเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ชุดลากจูงครับ ลำโพงใหญ่ เค ที เค แขนลากตัวนี้ยาวสามเมตรครึ่งนะครับสามเมตรห้าสิบ สเปคน่าจะวิ่งแบกครับ ต่อกระบะค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ ด้านหลังครับ ฝาท้ายเปิดได้นะครับ ด้านบนเป็นอลูมิเนียมซองเสียบนะฮะ ด้านข้างมี ราวจับยื่นออกมาด้วย ครับกันฝาท้ายระเบิดนะครับบริเวณด้านข้าง นะ ตรงกลางระดับความสูง มาดูตัวลูกกันบ้างครับสเปคของตัวลูกคันนี้ก็ ยาว เจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ สูงสองเมตรสามสิบแล้วก็กว้างสองเมตรห้าสิบห้านะครับ เป็นลูกสามเพลานะฮะสิบสองล้อนะครับ ชุดซุ้มล้อเลสทั้งหมดนะครับกาดข้างสแตนเลส โปหน้าสีน้ำเงินนะครับอันนี้ไม่ได้แลบลายนะ ถ้าท่านใดต้องการจะแลบลายก็แจ้งได้นะครับ ป้ายชื่อนะครับ ด้านบน พร้อมทั้ง ตะกร้าเก็บผ้าใบ มีที่ใส่ ป้ายทะเบียนอยู่นะครับฝั่งขวา ที่แขวนยางอะไหล่นะครับหนึ่งจุดที่ตัวลูกนะครับ ไว้ตรงใต้ท้องตัวลูกนะครับ อันนี้ก็เอายางอะไหล่ของตัวแม่มาแขวนไว้นะครับ ถ้าสเปคมาตรฐานทางอู่ก็จะไม่ได้แถมยางอะไหล่ของตัวลูกให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูยางของตัวลูกบ้างดีกว่าว่าเขาใช้ยางอะไรนะครับ ยี่ห้อเดตันนะครับ รุ่น ดี ที ห้าเก้าศูนย์ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ เพลาใช้ของ แซด เอ็ม นะฮะ ฝาครอบดุมเลสนะครับแล้วก็ล้อชุบ มาดูด้านหลังกันดีกว่า ครับเป็น side view นะครับ อ่า นี่มองจาก ด้านข้างเฉียงๆมาจากด้านหลังนะครับ อืม มีตรงนี้นิดนึงนะ ตัวดึง ฝาข้างสองฝั่งซ้ายขวานะครับเอาโซ่หลังดึงกันมันป่องมันแบะนะครับเวลาบรรทุกของหนักๆดูด้านหลังกันบ้างครับ ฝาท้ายก็เหมือนตัวแม่ครับ ประมาณนี้นะครับ กันถังลมครับ เป็นแป๊บสแตนเลสนะแล้วก็เลี่ยมหัวถังลมนะครับให้วาววับสวยงามเลยนะครับ อืมล็อกแบตเตอรี่กันหายนะฮะ หายง่ายหายไวก็แบตเตอรี่ก็ยังอะไหล่ นะครับก็ต้องป้องกันกันดีๆนะครับ อืม รถใหม่ๆก็น่าขับนะครับ สวยงามสะอาดตานะครับ โอเคครับสำหรับ ท่านที่สนใจรถบรรทุกนะครับรถใหม่ป้ายแดง ISUZU ทุกรุ่นตัวถังทุกแบบนะครับก็สามารถติดต่อเซลนัทนะครับ ISUZU Truck for Sale นะครับ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ แล้วก็เป็น LINE ID ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามชมคลิปถัดไปในเร็วๆนี้นะครับวันนี้เซลนัทขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ